ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องคุมทรัพย์ชนะเพจอีสานนิวเพจคุมทรัพย์ชนะวันนี้ทราบข่าวว่ามีลุงปาดหรือตาปาดท่านฝันดีและจะมาปล่อยเลขให้ FC นะครับทุกคนนะครับจะปล่อยเลขนะครับเลขความฝันให้ FC เขียนให้2ตัว3ตัวนะครับเม็ดเดียวนะครับลองไปดูว่าได้เลขตัวไหนครับลุงปาดแกฝันดีและปล่อยเลขให้ FC ทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะครับไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะคุณลุง
ลุงเคยทันหลวงปู่สวงนะครับอยู่บ้านรุ่นนะครับลุงก็ฝันเห็นว่าฝันดีงวดนี้ฝันที่เป็นจริงลุงเล่าความฝันให้นิดหนึ่งฝันว่ายังไงนะ <laughs> ฝันตลกตลกนะลุง
เรื่องความฝันก็มันบอกไม่ได้ คือว่าเล็กชอบ
ไม่ฝันก่อนที่ลุงจะได้เลขลุงฝันว่าไงนะ
ตอนเราสอบก็เงียบจะจับซังซี่นะ
ที่ว่าไปเตะอะไรไปเตะอะไรนะ
เมื่อคืนก็เตะไอ้คนมีปืนมาจี้
อ๋อฝันนะ
เลยเตะถูกสังซีแตกหมดแล้ว
กระสังสีแตกเลย
<laughs> กระจายเลยแหละ
โอ้โห
ตกใจในฝัน
ตกใจในฝันนั้นนะ
ก็เลยเตะแล้วก็ไปโดนกระสังกระสีอย่างงี้บอกสังกะสี
โดนสังซีนะ
ขาไม่เป็นไรบ่
ไม่เป็นไร
แต่สังสีหลุดเลย
หลุดเลยแหละ
อย่างนี้ยังหลุดอยู่บ่
เดี๋ยวนี้ยังหลุดอยู่นะยังไม่ได้จีเลย
โอ้โห
แสดงว่าเรื่องจริงพุ่นเนี่ย
เรื่องจริงนะครับฝันจริงนะ
ฝันจริง
ฝันจริงเลยเนาะ
ฝันเป็นจริง
วิ่งกระโดดหรือไงถึงไปเตะสังสีได้
ไม่ได้วิ่งนอนเลยแหละ
อ๋อ
นอน
นอนเตะไปอย่างนี้เลย
กระสังสี
ครับ
อ๋อ
นอนหัวไปอย่างนี้แล้วก็สังซีก็ปิดมาอย่างนี้ปิดตรงหน้าต่างนะ
โดน
อ๋อสังสีตรงหน้าต่าง
เลยเตะไปอย่างนี้ก็ถูกสังซีพอดี
น่าจะบะ
ตื่นเลยประมาณนี้
ตื่นเลยถ้าทุบบล็อกก็มันก็เจ็บมั่งเลยเนาะแต่ทุบสังซีก่อน
ดีนะไม่บาดขาเนาะ
มีของดีเนาะ
ครับ
เคยทันหลวงปู่สวงมีของดีอยู่ฝันนี้
ทำยังไงมาด้วยกันเลย
เคย
นอนด้วยกัน
แม่นบอกเคยมา
เคยมานอนกับ
กับหลวงปู่สวงไหมตอนนั้น
ครับ
โอ้ยมาเป็นประจำ
มาเป็นประจำบ่
มานอนกับคุณทัศน์นั่นแหละ
ผมลองคุณทัศน์
นู่นไปบัญชบกบันอะไรก็ไป
ไป
เดินไปกับหลวงปู่
ครับ
โอ้พอพูดถึงหลวงปู่สวงลงมาเลย
เดิน พอหลวงปู่ไปก่อน
ใช่เนาะโอ้ลงมาเลย
หลวงปู่ไปก่อนวันนั้นเลยขี่จักรยานตามแกไป 2-3 วันถึงจะไปนะหายนาน
อืม
ได้ข่าวว่าอยู่บัญชบกเลยไปบัญชบกขี่จักรยานไปเจอหลวงปู่ก็นอนอยู่ก็ทมสูงทมแกนั้น
เจอไหมคะ จ้ะ
ไปถึงปุ๊บเรียกหลวงปู่ปุ๊บหลวงปู่ว่าอยู่นี่แหละอย่าไปตามเด้อแกก็ลงไปนู่นไปนานประมาณเกือบถึง30 นาทีแหละพวกผมก็เลยแอบไปดูแอบพากันแอบไปตามไอ้ทุ่งนานั่นนะ
จ้ะ
อ๋อ
เดินไป ไปเดินไป ปู่ว่ามาทำไม
อืม
มาทำไม นึกว่าหลวงปู่ไม่เห็นนะ
จ้า
<laughs> แอบไป
แอบแอบ
ขนาดเอฟนะ
แอบไปนะแอบไม่เห็น
แอบเนาะ
ก็แค่นั้นแหละ
อ๋อ
อยู่แถวนี้ก็เยอะแหละ
ปู่ใช่ไหมคะ
ส่วนมากเขามาหาหลวงปู่มาหาทำขอเลขบอกส่วนใหญ่
ขอเลขมั่งอะไรมั่ง
ส่วนใหญ่จะมาขอเลขกัน
ครับ
เห็นบางคนมาขอแล้วขออีก เลข
ขอไปเรื่อยๆขอจนเลขออกนะ
ตามหลวงปู่กระซิบ
อืม
มีใครนะลุงที่ว่าเขามาขอเลขหลวงปู่ใครนะ มาขอเลขเดินขอเลขหลวงปู่จน
ไหน
ตาอะไรนะที่มากระซิบขอหลวงปู่จน
อ๋อตาวิ่งนะ
เขามายังไงหลวงปู่
เขาว่า หลวงปู่ขอเลขหน่อยเลขหน่อยเลขหุ้นสมัยก่อนนะ
ครับ
ขอเลขน้อยเลขน้อย หลวงปู่ก็ไม่ให้ แกก็เดินไปเยี่ยว ข้างบนบ้านเลยนะ เยี่ยวไปนั่งเยี่ยวไปนั่งตรงนั้นแหละ ประกบกันอย่างนี้แหละ
อืมเดินตาม
เดินตาม
ไปขอเลข
ไปนั่งประกบกัน จนแกให้ เขาว่าปรำปรำเขาว่า
จนหลวงปู่ให้บ่
ปรำปรำห้าห้า
ห้าห้า
ปรำแปลว่าอะไร
เดินขอเลข
ห้า
ปรำปรำก็ห้าห้า
ห้าห้า
ห้าห้า
เออ เคยนะ
ออก ออกจริงๆออก
ฮะ ออกจริงๆเลยออกตอนเย็น ตอนเที่ยงเขามันไม่ออก
สมัยนั้นเลขหุ้นบ่
เลขหุ้น ไม่หุ้น ตอนเที่ยงมันไม่ออกออกตอนเย็น
อืม
ครับ
โดนเขาว่าอันอีก
อ่ะอันนี้เลขลุงนะออกจริงๆหรือเปล่านะเนี่ยลุงโชว์นะครับนี่เลขลุง
เลขอัน ก็ ไม่รู้จะออกหรือไม่ออกเพราะไม่มั่นใจ
ครับไม่มั่นใจก็เอาไปแนวทางเนาะ
เป็นแค่แนวทางนะคะ
เอาที่เราชอบ
อย่าห้ามด่าเด้อ
ห้ามได้บ่ลุงก็
ห้ามด่า จัดมาแล้วนะคะ
โอ้ลุงก็จัดมาแล้วหนู
ห้ามด่า
ลุงเขาจัดมา
ไปซื้อมาแล้วบ่ลุงตัวไหนหรอ
502
มาแล้ว
จัดแล้วซื้อแล้วนะครับ
502
จัดแล้วซื้อแล้วครับนี่
ซื้อแล้วซื้อลอตเตอรี่มาแล้วด้วย
จัดมาแล้วนะคะ
นี่ครับ
อยู่ที่บ้านก็มี2 ใบ
โอ้อยู่ที่บ้าน
อ๋อโห
3 ใบ
ก็มีสองใบ
3 ใบ
02เนี่ยบ่ค่ะ
แสดงว่ามั่นใจมาก
02 01 03นั่นแหละ
โอ้
โอ้จัดมาแล้วนะคะ
0102
แสดงว่ามั่นใจมากลุงหันมาทางนี้นิดนึง
3 ใบ
ตีดังขนาดนั้น
ทางนี้ทางนี้
3ใบ 4 ใบ5ใบ
มั่นใจนะครับ
โอ้
อย่าลืม1กับ7เป็นตัวเดียวกันด้วยนะครับ
ในลอตเตอรี่เลขอะไรลุง
เลขอะไรก็ดูเอา
02ตาหนูไม่ดี
502
ลอตเตอรี่502นะครับก็อยู่ใน
ตัวตัวนี้แหละตัวที่ลุงให้
อันนี้มองเห็น 660
สูงเลยสุด
502
660
มันอยู่ข้างใน
ท่านผู้ชมจับไปครับ เพื่อแนวทางเท่านั้นครับ
เป็นแนวทาง ครับแคปหน้าจอไว้นะครับ
ค่ะเอาลงค่ะลุง
ลุงชื่อลุงอะไรเนาะลุงได้เด็ก
ลุงปาด
ลุงปาดเนาะ
ลุงปาด
ลุงปาด
เคยเดินตามลุงผู้สมกันตาปาดเห็นเขาเรียกว่าตาปาดตาปาดอยู่นะ
ลุงปาดนี่บอกตะปาดตะปาดชัยโย
ตะปาดนี่แหละเขาเรียกตะปาดเตโยอปัตต
ตาปาด
ปีระปาดชัยโย
ปาดเตโย
ใบบุญปาดชัยโยอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จยัง
เสร็จแล้วลุงอ่ะเสร็จแล้วลุง
โอ้สัจจัง กระบัด
เสร็จแล้วนะครับ
เอ็นดูลุง
ลุงปาตาปานนะครับที่
สองเลขจุย
ตะปาดเจโยอิติตะปาดเจโย
คือ คำว่าตาปาดก็คือเห็นพระที่เกจิอาจารย์หลายคนที่คุยถึงนะ มีตาปาดตาซาตาอะไรนี่นะครับ
ครับ
คือได้ยินนะ
มีของดีให้บอกโอ้
ไม่
นึกว่ามีของดี
เอา
เอามี
ให้หลังจากให้เลข
พอจะแย่งไปแล้วลุงกินเนี่ย
ได้ของดีแล้วครับนี่
ลุงมีอะไรจะ
โอ้โห
ฝาก FC ไหมให้โพส FC หน่อยจ้ะ
ก็ไม่มีอะไรจะฝากหรอกแค่นี้แหละ
มีแค่เลขแค่นี้เนาะ
มีแค่นี้แหละ
ถ้าผิดถูกอย่าว่าอย่าด่าลุงเด้อ
แนวทาง
ให้แต่เลข
เอออย่าว่าอย่าด่าลุงด้วยถ้าผิดเด้อ
เพราะว่า
อืม
ถ้าถูกก็เออ
ลุงขออย่างเดียว
ถ้า
ดีใจด้วย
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 ค่ะอันนี้ลุงก็ให้กับความฝันเนอะเพราะว่าฝันเหมือนจริงนะลุงเนาะ
ครับ
ฝันว่าได้เตะ
ถ้า
ฝันเป็นจริงฝันเหมือน
ฝันเป็น
ฝันว่า
จริง
จริง
ได้เตะเตะจริงๆนะ
ฝันว่าได้เตะเตะจริงๆเตะ
เตะจริงๆ
นานๆลุงมาทีเนาะค่ะเนาะ
สังกะสีว่ะ
ลุงมาบ่อยไหมคะนี่
มาทุกงวดอะไร
ทุกงวดแหละ
มาทุกงวด
มาทุกวันมาขอปู่
บอกอู้แต่วันนี้มาบังเอิญเจอลุงเลยเนาะ
ก็มานั่งกับผมทุกงวดอะไร
ใช่
บอก
มานั่ง
อ๋อแต่เรามาไม่เจอ
ครับ
มาไม่เจอ
ไม่เจอ
วันนี้คือวันโชคดี
มันไม่มีนัดถ้ามีนัดมันก็เจออยู่
จ้า
แต่มันไม่มีนัด
อืม
ลุง
มาวันที่ไหนวันที่ไหน
จ้านั่นแหละ
บางทีลุงก็จะมาแบบส่วน
แต่มันไม่มีนัด
เนาะ
มากจะไม่ปล่อยครั้งแรกนะครับนี่
ผม ก็มาไม่ถูกเหมือนกันเออ
ใช่เนาะลุง
ใช่
ตาปาจะปล่อยเลขครั้งแรกเด้อทุกคนนะครับงวดแรกนะครับเพิ่งปล่อยนะไม่เคยเห็นไม่เคยปล่อย
ลุงก็ไม่รู้จะได้มาวันไหนเนาะ
FC ไม่ต้องถามว่างวดที่แล้วถูกไหมไม่ต้องถามนะครับเพิ่งปล่อยครั้งแรกนะครับนี่
มันก็ไม่ถูกดอกซื้อ52
อันนี้พูดตรง
ออก 50
มาลง 50
มันออก 50
ครับงวดที่แล้วไม่ถูกเนาะ
ถ้าธรรมดาก็ซื้อ52 51 ธรรมดามันนะ
อืม อืม
จ้า
มันก็ไม่ถูกเหมือนเดิมแต่งวดก่อนก็มันออก51แล้วเนาะ
อืม
ครับ
งวดก็มาออก51 50อีก
จ้า
ไม่มีใครซื้อถูกดอก
อืม
งวดนี้เลยจะถูกเนาะลุงเนาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วอ่ะ
สาธุเอา
สาธุสาธุครับ
ลุงโชว์อีกรอบหนึ่งครับ
มันใจก็ไม่ถึง 100% หรอกเด้อ
ครับ 100%
ยังมากก็ 10% นั่นแหละ
โอ้ยังมาก
โอ้น้อยแท้
นี่ไอ้10%นี่แหละมันจะเป๊ะ
10% นี่เลยจะมาเพราะว่าซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้สามใบให้ลุง
ซื้อไว้แล้วซื้อไว้แล้วครับ
ครับสี่ใบตรงนี้แหละ
อ๋อสี่ใบตัวนี้
ซื้อไว้ 4 ใบแล้วครับ
มันมีใบเดียวพอดีป่ะลุง
โอ้โหท่านผู้ชมครับซื้อไว้4 ใบแล้วครับ
บอ ซื้อ01 03 02นั่นแหละ
อ๋อ
01 02 03
01 02 ซื้อไว้แล้ว
สาธุสาธุ
ลุงปานนะครับทุกคน
สี่ใบ
ให้หลวงปู่
นะครับอ่ะ กดแชร์ให้กำลังใจลุงปานด้วยนะครับ
หลวงปู่จัดการนะครับ
สาธุสาธุครับ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะตาปานนะลุงปานนะครับ
เนี่ย
เคยเดินสายหลวงปู่สวงนะครับ ก
<laughs>
็
นี่
ครั้งแรกนะครับ ที่ปล่อยเลขนะครับ ทุกคน ก็ถือว่าโอกาสเลขนี้ก็คือถ้าผิดถูกก็จะว่ากันนะครับ ท่านปล่อยเลขเป็นครั้งแรก
อะไรหญิงเป็นอะไร
นะครับก็เป็นเรื่องราวที่ท่านให้เราก็กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยเด้อนะสาธุสาธุ
สองคนเนี่ยเหมือนกัน
ขอลำลากันไปนะครับสำหรับเลขตาปานนะครับ เลขตาปาน
เอาเข้า
นะครับสาธุสาธุท่านมากระท่อมลาสังขารหลวงปู่สวงพอดีนะครับ คนนี้นะครับมีเกจิอาจารย์ที่ดังพูดถึงว่า
คนได้ปะ
คือไอเนี้ย
ตาปานก็เดินตามหลวงปู่สวงเหมือนกันนะครับ
มันนอนไม่ได้ไงใช่ไหมเฮ้ยมันทำยังไงให้มัน
สาธุสาธุลำลากันไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม
นอนมันตั้งไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้